เล่นตัวอะไรดี
จันจันจัน
เฮ้ยน่าจะแบนไวก้าไอ้เหี้ยลืม
จัน จัน จัน
แบนตัวอะไรดีวะ
แบนไวก้านี่แบนไวก้า
ไม่รู้แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
พี่โจแบนไวก้า ไวก้ามันเหี้ยเกิน
กูว่าทันเดิลเนาะ
เอ้า
มันเดิน
เอา
อะไรอ่ะแบนทำไมอ่ะ
แก้เงี้ยกับไวก้าไอ้เหี้ย
โอ้
งั้นเล่นแม่ง
ไม่แบนที่แบบพีเอลบอกไปแล้ว
เว้ย มันไม่เป็นไรหรอกไม่มีคน
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เคยเจอไวก้าเนี่ย
ทำอะไรอยู่แล้ว
เออไม่เคยเจอไวก้าเหรอแบบเดินไปปุ๊บมันอันตียัดหน้าแล้วจบเกมเลยอะ
ได้อะ
อันติไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยแม่งกงแบบรัวๆโคตรคุยเลย
แม่งถ้าได้อะไรนะเล่น skill ตามพลังเวทหรือแบบ
งั้นเราก็เล่นเองไงล่ะ
เฮ้ยคิดไม่ออกว่ะพี่โจคิดไม่ออก
กูไม่ กูไม่กันนะกูบอกกับกูไม่กันนะ เอาชีวิตรอดนะ เอาชีวิตรอด24 ชั่วโมงอ่ะ
นี่เอาชีวิตรอดบนเกาะล้าง
พี่โจเลือกไม่ได้แล้วดับเลือกมันเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เล่นไม่ได้ เล่นอะไรดีวะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาพี่จะเล่น
เหี้ยมีโอลาฟ
ไปอ่ะ
ว่ะเออใส่นัวใส่นัว
I mean, <laughs> Briar.
เต๋อแล้วไอ้เสื้อเหี้ยเนี่ย
นี่นี่
แย่
โอเคเลือกอาร์คเมน
เหี้ยแม่งก็ส่งให้
เกลือ
กันดีกว่า
กูดูไอ้เหี้ย นี่ละกัน
เอาพี่ได้ของดีว่ะ
โอลิซี
ได้รับดูดเลือดแต่จากความเสียหายที่ทำได้
ไอ้คู่นั้นมันเล่นอะไรวะ
เวก้าอาร์ท็อก
แดงมันตัวดูดเลือดเหมือนกันเลย
เราเจอซิงเกตกับลากัน
เฮ้ยเอาหมาเลยเหรอเฮียโจมันจิตใจมันด้วยอะไรวะ
โอ้โหโคตรดุดันไม่เกรงใจใครวะ
นี่ฉันนี้นี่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 
Let's go สับ
ต้องมีเสียงเพลงสั่งน้อยบา
ไปเอานี่ก่อน
ตีแม่งเลยตีแม่งเลย
โอ้ยตีดอกไม้ไม่ทันมันน่ะพี่โจ
โจพี่โจมานี่พี่โจมานี่พี่โจมานี่
หมามึงตาย
ตันแม่งเลยตันแม่งเลย
นี่คุยอะไรคุยอะไร
บอกเลยบอกเลยบอกเลยได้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 
กู
มับ
มีดูดเลือดส่วนตัวโว้ย
จับมาเด้ เลิกคุยแล้ว
กูมีดูดเลือดส่วนตัวโว้ย
หมามึงตาย เอาเก็บไป
บึ๊บไปดิ
เอา นี่ก่อน
สับ
พี่โจไปพี่โจ
เอ้ยกูมาหนึ่งเนี่ย
ตันสับ
เออเรียบร้อยจีจีไปดูคู่อื่นกัน
พี่โจแม่งไม่ยอมตายเลยเฮีย
เออดูดเลือดสวน
เฮ้ยตาย
เออคู่นี้ก็น่าจะเสร็จสิ้นแล้วไอ
ไป
แล้วมึงจะกลับ
อาร์ท็อก
อะไรอ่ะ
ยังไงมึงจะมายังไงเฮ้ยอย่าไปให้มัน
นาซูริ
W ออกมาไกล
ไอ้พักที่ทีมอะไรวะทีมมินเนี่ยน
ใช่มินเนี่ยน นะ
โจตาย
โจแตก
เฮ้ย
เฮ้ยโจทำ
โอ้
ไปหาพ่อมึงอะ
ไรโจทำไร
โจทำไร
เฮ้ยสลันทำไรเฮ้ยสลัน
เขาเรียกว่าไม่ให้มันได้คิว
เฮ้ยให้มันตี
จะแพ้ด้วยความผิดเหี้ยโจเลย
เออ
ไม่ เอาตึงเอาตึงนี่ไง
เรียบร้อยเอ๊ะ
ไอ้เหี้ยเชิญทำเหี้ยเร็ว
อวยโจ
เอารองเท้าอะไรดีนะ
จริงจริง มันไม่ตื่นเต้นไงต้องเพิ่มความเสียวนิดนึง
โอ้โห ออกนี่เลย
ไม่เข้าใจมึงจะกดไปทำเหี้ยอะไร
ออกนี่เลยเจอความนี้ออกนี่เลย
ลำดับ
เราเจอกับไอ้เฮานี่หว่า
เออ
แล้วพี่โจเมมนะพี่โจ
<laughs>
ต้องซื้อรองเท้ามาเนี่ย
เราเล่นไงวะพี่โตมันมีกงอะดิ
นั่นน่ะดิ เล่นยังไงล่ะทีนี้พวกเราสองคนอะ
มึงจะยืนนิ่งทำไมอ่ะเฮ้ย
แทงนี้ดูดเลือดอะ พี่ดูดเลือดแทงนี้ นี่อะโดนดอกแรก มับไงฮะ ซื้อ กลัวอะไร กลัวอะไรกลัวอะไร กลัวอะไร มับนี
มาเรียบร้อ่ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยดูดเลือดดูดเลือดสวน
วึ่นวึ่นวึ่น จับป่วน เฮ้ยโดนสับหลอกป่วน โอ้
เรียบร้อย
โห
ไม่ตาย
มันได้แค่ตอนนี้แหละครับ
เย่
ไปดูคลื่นกัน
แดน
โอลาฟว่ะแม่งเอ้ยเราเจอโอลาฟว่ะแอล
มึงจะโกงใส่คนอื่นทำไมเนี่ยเมื่อมึงรู้มัน มึงก็โกงใส่ตัวเองสิ
กูโกง
เฮ้ย มึงไม่ใช้โหดคิดเหรอวะเหี้ยได้
อยาก
โอ้ย โอ้ยเชี่ยเอ็กโคเอาจัดเอ็กโคสเต็ปดีจัด
ไอ้โคกเก็บหมดไอ้โคกเก็บหมด ทีเดียวเออ
ทีเดียวเออ
เออ
ไอ้เหี้ยมึงเอาหมดเลยว่ะ
อืม
BRSCO
แอล พี่จะวัดดวงว่ะ
น่าแต่ของเฮียอะไรวะเนี่ยโคตรกากเลยอ่ะ
โอ้ เราจำเป็นที่ต้องชนะรัวๆนะโอเคไหม
ได้พี่จะวัดดวง
เพราะผมหยิบ
โลหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่มาแล้วเรายังไงเราก็ต้องชนะ
โลสอง
อืมมีแต่อันนี้แหละ
อู้ได้แล้ว
โอ้ยชี้ชี้โอ้โหฮิวไม่พักไอ้สัส ฮิวเป็นขี้
ฮ่า
ให้แก๊งให้ผมด้วยแล้วกัน
ฮ่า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 
โอลาฟกับเกโก้เอโคเฮียเกโก้ไปเลย
โอ้โหดูดเลือดอย่างเหี้ยเลยว่ะพี่โต
ไหวไหมเนี่ยเฮียโอลาฟมันวิ่งหาพี่ได้ฟรีๆเลยนะ
เราเจอเคลกับทวิช เอาใครก่อนทวิชหรือเคล
เอาวอลวิก
วอวอบิกอ๋อใช่
เคียวดาเมจมันสดด้วยพี่ดูของมันดิ
วอบิกโอเค
สแต็กเท่าไหร่
คิดว่าทวิชแม่งมันคือวอบิกนี่หว่า
แต่ว่าเนี่ย 63เองเหรอ
เออ
ไม่โดนใครปาไปงั้นแหละ
ไม่เป็นไร โอ้ย
จบเฮ้ยตันก่อนหนึ่งที
อะไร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 เฮ้ย
ตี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 กู
โดดใส่หน้า
กัดสวนกูกัดสวนกูกัดสวน
ดูดเลือดดูดเลือดไปพี่โตดูดเลือดไป
สวยสวยสวยเอาโอลาฟ
อืมอืม
เออ
ถอยไปถอยไปถอยไป
ตัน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 กัดสวนกัดสวนกัดสวน
อืม โอ้ ยโดนอันติมันอมตะ โซโล่ดิพี่โซโล่มันดิ
โอ้
W มีป่ะ W เออเอาตัวไหนก็ได้เอาตัวไหนก็ได้
ตีตรงกลางตีตรงกลางตีตรงกลาง
ชิบหายแล้วพี่
ตัวเอ๊ะ
กัดสวนกัดสวนกูไม่ตายกูยื้อ
มีแฝด3 อันน่ะมึงจะหนีกูยังไงอ่ะ
อ้าว มันมีอมตะ
นั่นไงเลย
โอ้
อีกนิดเดียวเอาอีกนิดเดียว
รอเลยก่อนรอเลยก่อน damage เรายังทำเร็วไม่พอ
เราเลยก่อน ทำไมเราเร็วไม่พอ
อีเหี้ยเนี่ย
คือว่าจังหวะเมื่อกี้พี่ว่าเอาเคลน่าจะอันนี้กว่าปะ
โอ้ย -3% ไอ้
เพราะมันพลาดเพราะอมตะเว้ยเมื่อกี้
วิ่งไล่ตบ
เราจะเอาใครล่ะ
พี่โจตาย
เหี้ยคอมโบอีก
ทีเนี้ย
เลยโอ้
กูแพ้นะเว้ยเหี้ยเขาแม่งถึกเกินอ่ะ
เอาใครเอา
ต่อของไม่ทันเลยทราบ
สักแม่ง เอานี่แหละ
สวยสวยพี่โจสวย
โป้โบกลาดเอ้ยเคียวอันติ
กลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไรฮะ กลัวอะไรกลัวอะไรน้องกลัวอะไรน้อง
โอ้
มึงหิวแล้วเหรอ
มึงฮิวกูก็ฮิวอ่ะมึงฮิวกูก็ฮิว
ฮะ ฮะ ฮะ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 
ไปตีไปตีไป ตรงนี้อันนึงตรงนี้อันนึง
สวยพี่
เฮ้ยพี่วิ่งตามมานะพี่วิ่งตามซิงเกตอ่ะ
เฮ้ย
วับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมถึกไอ้ที่นั่นมันตายยังอ่ะ
ชุบผมชุบผม
เรียบร้อยยัง
ตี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 
รอดได้ไงวะ สุดบุ๊บ เอาออกวงไปไหนนะ
มันไปชุบเพื่อนไง
เอาเหี้ยอะไรน่ะ
เอ้ามันอะไรวะน่ะ
ไม่ไหวว่ะ
โอ้
มันบินออกวงไปแล้วพี่
มันทำอะไรของมันวะ
เวลาคานเก็บหมดปะเนี่ยนี่เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลา
แอม
กันวะลากันเอาวะลากันยังเอา
ย่ามอุ้ยราคานแบก
แล้วคือพี่มีตังค์พี่ไม่ซื้อล่ะไอ้ ก็ว่าอยู่
อ่ากูมัวแต่อ่านไง
ไอ้แม่เย็ด
โอเคเอาอาร์คเมนเลยดี
โอ้ย
การโจมตีจุดของคุณค่าความเสียหายของศัตรู 15% เป็นเวลา3
ก่อนก็งู
วิ
คนอย่างมึงนี่มันสมควรตายจริง
skill ของคุณทำให้ ทำเครื่องหมายใส่ศัตรูทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายเพิ่มเติมจากเอฟเฟกต์ถัดไปของเพื่อนร่วมทีม
รีเฟรชอัตโนมัติ
ได้รับพลังจริงและสเกลความเร็วโจมตีของคุณอันนี้น่าจะดีสุดมั้ง
เนี่ยแล้วต้องมาเจอคอมยากๆอีกโอ้
You can do it bro That's do
ตอนนี้แหละ
นี่เล่นมาหลายรอบคุณยังฆ่าได้ตัวเดียวอยู่เลยนะมึงสมก็เป็นเวก้าหน่อยดิ
it
ยังด่ากันที่บ่ายเลย
กลับเกาะเดือ
<laughs> เราเจอใครวะออนกับนาฟิลิ เอาใครเอาไม่รู้เอาเซตก่อน
นาฟิลิพี่ต้องถามด้วยเหรอ
ตัวเฮียอะไรอะ
สุดยอด ทำไม
โป้ง กูคุมเซตก่อนเลยอะกูคุมเซต
เผื่อจะสับโดนลูกน้องหมามัน
เฮ้ยมึงจะไปหาพ่อมึงอ่ะ
เอ้ยแล้วกูมาทำไมอะ
โอ้ที่นี้ก็ได้มึงอ้ำเพื่อนเหรอเฮ้ยเอานาฟิลิ
แล้วกูมาทำไมเฮีย
โดนเซตสับไปด
มาแล้ว
ี
ถอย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 
อ๋อพีจีหาอะไร
เอานาฟิลิตายอ่ะ
อะไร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 
เรื่องว่ะ
เรียบ
เฮ้ยโดน
เอาติดได้ปะเออสวยแล้วก็เล่นเล่นเล่นเวลาไป
อืมทำไมทำไม
อะไรกูดูดเลือดสวนกูดูดเลือดแรงมาก
เนี่ยวงกูอยู่เนี่ยมึงจะไปหาพ่อหา
อ้าว
เออ
แม่มึงตรง
ไหนดูดิเฮียเกิดอะไรขึ้นวะที่โน้น
นี้อ่ะ
เหี้ยเดี๋ยวเนี่ย
เทล อันนี้น่าจะรู้ผลละเทลเก่ง
บูมโบกลาดอุ้ย
สวย
อ้ากูลองหนเฮีย
ตาย เฮ้ยเหี้ยหายตัว ไอ้เจ้ามันจุก
มันได้อันตีกลับคืนมาเลยมึงเห็นไหม
กงโยกง
เรียบร้อย
ฮิวแรงจังวะ ไอ้
เออ
เนี่ย เหี้ย มัน
<laughs>
ยังไงเราก็ชนะน้อง
เฮ้ยแต่อาร์คเมนโจมันไม่เข้ากับตัวเลยอะหลายอันเลย
ไอ้เหี้ยเจอไอ้เหี้ยโอลาฟกับ ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ออกอะไรดีวะ
เนี่ยอะไรเนี่ยล่องหนไปเวลา10 วิ
ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้แม่งโคตรมีประโยชน์เลย
ประโยชน์ประโยชน์เหี้ยอะไรมึงไปกดตะเกียงไปหามันอ่ะถ้ากูไม่ไปรับ
โคตรมีประโยชน์
damage แทนมันก็ตายห่าอยู่ตรง ยังจะกล้าพูดมีประโยชน์อีกเหรอ
ได้รับโบนัสสุ่มให้สอง
เอ็กโคหรือโอลาฟ
เร่งสกิลกับ
พี่หยุดโอลาฟไม่ได้
การฮิว
คอม
ผม
และโล่
นี้อาจ
ก็หยุดไม่ได้
ป้องกัน
จะไหว อาจจะไหวนะ
ใครจะหยุดได้อะไอ้เหี้ย
ผมไม่แน่ใจ
เอ็กโคก็ไหม
ไม่เก็บสแต็กกับหุ่นไอ้เหี้ยนี่ได้ป่าวะ
ผมว่าเราเอาเอ็กโคก่อนดีไหมหรือเอาโอลาฟดี
เนาะ
พยายามตีไอ้นั่นหน่อยพี่
ผมว่าตอนนี้พี่อาจจะโดนเบิร์ดจนถึง
อันที่พี่จะได้มาไป
ใช่พี่เสียวอยู่เนี่ย
ตายได้เลย
อะไรนะ
พยายามตีอันนี้หน่อย
ไปเดินเข้าไปเลย
ทีเลย
เฮ้ย
ซู
บอกได้บอกได้บอกได้ไม่ต้องกลัวพี่
ซู ไม่
เอานั่นก่อนเอานั่นก่อน
เอาตายว่ะโอลาฟแตก
ไอ้นี่มันไม่ถึกไอ้นี่ไม่ถึก
อารมณ์
เดินมาหากูเดินมาหากู
อติกูมาแล้วเว้ย มึงทำอะไรกูได้มึงทำอะไรกูได้ฮะ
ท้อว่ะ กูอยู่กับใครวะ
อยู่ตัวคนเดียวน้อง
ฮ่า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 กู
ดูดเลือดดูเลือดดูเลือดตันไม่ได้นี่หว่าไอ้เหี้ย
อ้าแตก
ไอ้ควายโดนวงเผาตายโอ้ย กู report แล้ว
กูเป็นอะไรเนี่ย
เร่ง skill พลังชีวิตพลังเวทพลังเวทไม่จำเป็นเร่ง skill ก็ไม่จำเป็นพลั
อะไรอะตั้งนี้อะไรครับ
งชีวิตต่ออ่ะรีทีนึง
ค่อยเป็นค่อยไป
เหี้ยแล้วที่โดนยิงนะ
อ่า
ใจเย็นนะก็ใจเย็นเนาะ
เอาพลังชีวิตก็ได้เพิ่มพลังชีวิตมา
มันดี
โอ้โหเฮ้ย
เหี้ย
เอานี่มา
เนี่ยถ้าเจอไอ้คอมโง่ๆอย่างเงี้ยแล้วยังแพ้อีก
เฮ้ยทีนาแมนกับมอร์กาน่าเอา
ไม่
ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ใครเอา
เอามอร์กาน่าเดี๋ยวที่แม่งฆ่าไม่ตายมอร์กาน่า
จัดไป
อ้าเชิด
รออันนี้ก่อน
เอ๊ะปึ้
เอาเชียแล้ว
ม ไม่เป็นไรผมเอามอร์กาน่าเองพี่ พี่ดูดเลือดไหมพี่ดูดเลือดไหม
เฮ้ย
ทำได้แค่นี้แล้ว แม่งมาบังอันติเว้ย
ไอ้เหี้ยเออตายไปดิไอ้สัส
สวยเอาพี่กำลังจะกลับมา
มันรู้นานแปลกๆวะ
ก็มันเอาอะ
ตายหนึ่ง
มันกำลังจะทุบทีได้ไหม
พี่อ้อมไปข้างหลัง อะไรอะไร
เรียบร้อย
ไหนมันจะทำอะไรได้ฮะทำอะไรได้ฮะ จะทำอะไรได้โบ้เฮ้ยมีติออกมากันดีกว่า ออกมาลงมาสวย
ไปไกลๆเรียบร้อยโอ้โหดูเดอะคับโบว่ะไปดูตี้อื่นกัน
ควร สวย
ลากันกับ
โอ้ โห
โอ้ยแล้วนั่นก็ยิงกูอย่างเดียวเลยคืออะไรเนี่ย
ลากัน
แม่ง
เฮ้ย
กลับมาแล้ว
คือฟรีเนี่ย
ตัวแบกกลับมาแล้วพัด
ตัวแบกกลับมาแล้วตัวแบกกลับมาแล้ว
ตีจะมาตีดอกไม้ดิเฮ้ยตีดอกไม้
โจโจ
เออ
เออ
โจกง
หายตัวเรียบร้อย
โอ้
เออ
ย
แม่งดูทรมานชิบหายเลย
เฮ้ยพิษเมติกว่ะว้ามีอะไรดีๆไหมอ่ะ ได้รับความเสียหาย
อุ้ยไอ้เหี้ยพี่โต้ผมได้มาแล้ว
เออ
เรดเดอะบอ
มา
เราเจอใครเนี่ย
อืม
เฮ้ยตอนนี้เราไม่ได้เล่นเลย
ไม่รู้ ของฟรีของฟรี
อ่ะเอานี้แล้วกันดีสุด โอเคไป let's go เอา ลากันหรือซิงเกิล
ว้าวมึงมาเซ่มึงมาเซ่ วูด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  damage ไม่มีเลยพวกเนี้ย พี่โต้ดูดเลือดแรงมากเลย
ดูเลือดแรงนี่เพราะพี่แบบปิด ulti ตัวเองไปแล้วอ่ะ ulti พี่มันไม่ได้ใช้
ตึมพี่ตีดอกไม้ก่อนพี่
ไม่ต้องตีตอกไม้หรอกตีแค่เนี้ยก็พอแล้ว
พี่เลือดไม่ลดเลยคือเหี้ยเหรอ ตึม
<laughs> ไม่ลดเอาอะไรมาลด
เหี้ย stat อย่างเวอร์เลยอ่ะ
เปลี่ยนออฟเรื่องคิง
เฮ้ยเจอไอ้พัดว่ะพี่มันเบิร์ดผมแตกแน่เลยว่ะ
พี่ปิดผนึก ulti ตัวเองไปละ เพราะยังไงไป ulti ก็ไม่ได้ใช้
เดี๋ยวผมออกแบ็คเกมให้พี่
ทำอะไรดีวะ
ชิ้นต่อไปเป็นอะไรวะ
โจมันเบิร์ดเข้าดิพี่ ไอ้เหี้ยเล็ง skill 200หน่วยเหี้ยกูรัวๆได้เลย
โอ้โห อันนี้มาแล้วนี่หว่า 25% ตามพลังเวท
ของไอ้พัดเป็นรีอันติเมตโอ้โห
ที่รอน้องอยู่
ตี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 นี่ ตีนี่ดิเออ
เฮ้ย
เออไม่เข้าเลยอ่ะ
ต่อยไป
ฮู
ดูดเลือดสวนดูดเลือดสวน
อย่าเจอตายดิเจอตายดิเจอตายดิพี่มันรอดเหรอพี่
อ่ะ
ไอ้สัตว์โดนเซฟสับ เอ้ยไอ้พี่โตจัดการ บึ้ม
อ๋อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไรประโยชน์มากครับ
ดูด
พี่โต
มึงกระเด้งไปไหน
เลือด
ผมโดนเซฟสับสองทีอ่ะพี่โตตายเลยอ่ะ
มา กูโดน damage อยู่คนเดียวเลย
อยู่ข้างหลัง
เอา
ไปไกลส้นตีนกูซะ
<laughs> เฮ้ยดูดเลือด
ได้เลยเออ
กูหาดูดเลือดกันเลย ถ้าขายนี้ทิ้งได้อะไรไหมยังไม่ได้โอเค พลังชีวิตโอกาสชีวิตจะตาย
เนี่ยแล้วกูก็ต้องมานั่งออกอันเนี้ย ซึ่งจริงๆไม่ใช่หน้าที่กูเลยรู้ไหมเนี่ย
ที่จะตายก็ได้
กูมาออกตัดเลือดแทนนะ
หูฟังก็เป็นควยเลยเนี่ย
เดี๋ยวยัดไปที่พลังชีวิตดีกว่า
แพ้ตอนนี้คือจบนะด่ายับนะรีพอร์ตด้วย
ผีหมอ
เฮ้ย
เฮ้ยเยเลตบอสสองตัว
เห็นมาสองคนแล้วพี่จะหยุดโอลาฟยังไงเนี่ย ไม่รู้กูตีเอ็กโคเลยแล้วกัน
สู้
เหี้ยเหี้ยพี่โตเดี๋ยวเลือดสู้ไปเดี๋ยวเลือดสู้ไปเดี๋ยวผมสู้ใส่มัน สู้
โอ้
โอ้ยพี่โตแรงเกิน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 
เฟดออฟจริงๆอะไม่มีใครมึงดูดเลือดสวนสู้กู
มึงทน damage ไหวเปล่ามึงทน damage ไหวเปล่าทน damage ไหวเปล่าอ๋ออ๋ออ๋อ
ว้าว
ไม่อามันเก่งชิบหาย
ท้อว่ะแอล อุ้ยจะฆ่าตัวตายว่ะไอ้เหี้ย
ตาเลย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะไอ้
เหี้ย มีสองตัวให้เลือกระหว่างซิงเกตกับมุนโดเป็นมึงมึงเลือกใคร
จริง
เป็นกูกูเลือกซิงเกตที่
อะไร
อ่า
นี่เลือกกงใส่มุนโด
มันใกล้สุดไง
มันโดดมีกับจีซีไอ้เหี้ย
มันมีการซีซี โอ้ยท้อว่ะ
ไม่เอานี่กว่าอันนี้นะ
คนเราก็ต้องลองหลายๆอย่าง
เอานี้
ฟัก
เอานี้แล้วกัน
คิวที่ได้แล้วไปทางนั้นเนี่ย
พี่โตผมว่าตอนนี้วอร์วิกน่าจะโหดจัดเนาะ
เหี้ยต้นเกมก็ได้กูแบกมา มีประโยชน์บ้างไหมเนี่ยให้
แม่งซอยผมยับแน่เลยพี่
ทนไม่ไหวแล้วที่จะรอแคปมาเปลี่ยนตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่จะพยายามยื้อให้แล้วกันนะแอลนะ
ซอยผมยับเลยอ่ะพี่อย่าเพิ่งตายพี่อย่าเพิ่งตาย
โอ้โอ้พี่ตาย
โอ้ no สู้
สวยเอา เฮ้ยมาตัดสวนมาตัดสวน
บอวิกอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงทำไมมึงทำไม โอ้ย
กลับมาแล้วเอา
พี่โดช่วยด้วยพี่โดช่วยด้วย
กลับมาแล้ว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 
อันมัน ไอ้สวยงา
สวย
ม เที่ยวอีกแม่งดูดเลือดแรงเหี้ยๆเลย
พี่กับมันพอๆกันอ่ะ เฮ้ยวันนี้
ดู
ผมเทรดกับมันไม่ไหวอ่ะ
เขาประสานงานกัน ดูตัวเองดิโอ้ แย่ว่ะ
พี่โอลาฟไม่เอาจัด
เฮ้ยเชี่ย
ตอนไหน
โอลาฟชุบเพื่อนโอลาฟชุบเพื่อน เอาชิบไป
ตึ้ม
เออ
โอ้ยไอโคแรงมากอะ
แรงมากแรงมาก
เล่นเหมือนดาร์คคิงเลยเฮียพี่โจอ่ะ
เดี๋ยวมันรู้จักนักคิงหรือเปล่า
เลย
รู้ดิกาก
อ่าพอ
ไป
ขนาดนั้น
อุ้ย
หลังจากใช้ ultimate ไม่ได้ใช้นะได้
อย่างนี้เลย ผมน่าจะถึกมากแล้วตอนนี้
เอานี้เอาพี่ไม่มีพลังเวทอันนี้ดีสุดละ
เป็ดรัดอิเล็กทริคิว
พี่ดูดเลือดเท่าไหร่วะพี่ไม่ได้เช็คตัวเองเลย มันเช็คได้ปะ
กดดูซีดูดิ
พี่เหรอ พี่ดูดเลือด66ไปเราเจอโอลาฟ
เกือบได้ละไอ้ยา เกมที่สับเอาในนี้
เอ็กโค
เจอไอ้กูนี่อีกแล้วเฮียเราจะเอาโอลาฟไหวไหมในรอบเนี้ย แต่ที่โชคดีที่มันไม่มีซีซีมันหยุดพี่โตไม่ได้ เฮ้ยมันซอยผมยับเลยอ่ะพี่ โอ้ซีซีหาเนี่ย
กูตีสวนกูตีสวนนี่กูตีสวนนี่กูตีสวนนี่
ตีห่อเลยอ๋อ กูไม่สนกูไม่สนตีห่าเลยมึงกูไม่สนกูไม่สนหืม
กูดูดเลือดสวนนี่กูดูดเลือดสวนนี่ จบเกมที่หนึ่งโว้ย
เฮียได้เลดบอสมาแล้วแม่งโคตรโกงเลย
แม่ง พี่แบบ ตัดทุกอย่างเพื่อเลือดอะดูดเลือดอย่างเดียว
แต่เลขก็ไม่ลงไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยเลือดโคตรแรงอะไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่พี่แจ๊บจะ
หายตัวไปละ
GG